ลุงมาเอา
บ่ทันบ่ทัน
ลุง
ทันอยู่
ไป
เอาสิกินแล้วบ่ได้ทอดปลา
เฮ้ยนี่ให้น้อง
อันดับแรกต้องซิมน้ำลำไยก่อนดูตัว <laughs> น้ำลำไย
น้ำลำไย
อันที่เอาไปแม่
บ้านย่าฉันบอก
ให้เขาไปเก็บ
เอาว่าสิเฮ็ดแบบว่าตก
อ่า
นะบอย
เอ้ยปากผมระบาดเลยซิมหูเรื่องบ่นอบ่นอ ลาบเป็ดนะครับ ตอนนี้คือ เขาเริ่มใส่เครื่องปรุงมาแน่แล้วนะครับกระทาซิม ตอนนี้กระทาซิมนัวก่อน ปกติก็บ่เคยพลาดนะครับ
กัดกัด กัดอีโอไผนี่
ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามนะครับ อาจจะเป็น
ยิ้มอย่าไปหยาดน้องที่ล่ะ
เนี่ยอีหยังระบาด
เอ้ยเอ้ยนี่ใส่เกลือไปเตะบอลเนี่ย
ตอนซิมนะครับพี่น้อง
เอ้ย เอ้ย
ต้องชิมตรงเงื่อนมุมปากนะครับ
คือหันหน้านี้
เพื่อความรู้สึกนะครับ
ครับ
ตอนนี้กำลังแสบผมว่าแสบแล้วหน่อย
ครับ
เหลือแต่รสชาติความนัวมาแล้วนะครับ
อ่ะบีบบักนาว
ความนัวนะครับ แต่ปลาจังน้อยนะครับ เอ้ย ตอนนี้เหลือความเผ็ดกับความกลมกลมนะครับกลมกลมโอ้กลมกลมใส่ไปแล้วครับกลมกลมใส่ไปแล้ว
ใส่เกลือเป็นเท่นซ้ำบังหำ
ตอนนี้พริกใส่พริกนะครับเอาพริกนี้คั่วเองนะครับหอมๆครับหอมๆ
เนี่ยพอกัด
เอาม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 าลุงเสือมาใส่
พี่กับหัวเองนะครับ
คั่วเอง
ข้าวคั่วนี่ก็ตำเองจากมือครับแต่ว่าตอนตำข้างบนได้ทายนะครับตัวนี้
อุ้ยยางรูปหน้ารูปหลังเนาะ
เนี่ย ตำเองคือจะใส่ถุงมาครับ
ไปเดี๋ยวมาตัดเองนะครับ
เอ้ย
เอาแต่ตัดเองก็ใส่ถุงไว้
โอ้ใส่ถุงไว้โอ้มันหลายมันหลายผลนะครับเนาะใส่กระปุกพ่อนะโอ้
หลาย เหลือกระปุก
อิหยังโตก็ได้
อุ้มน้องใส่เกลือเพียงไอ้น้องใส่
ตัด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 